สวัสดีแฟนเพจที่น่าฮักทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาแปลงเมนูที่โบราณโบราณนะครับโบราณที่สุดในเพจผมที่ผมเคยเนี่ยมาแล้วนะครับเนาะนั่นก็คือเมนูน้ำเมี่ยงนะครับผมเนาะผมไปซ่อถามหาสูตรนะสูนะครับได้ถามอุ้ยอายุแปดสิบสองนะครับเปิ้ลบอกผมเนี่ยจะอี้นะครับผมเนาะคั่วมันก็ตามเนี่ยนะครับเหมือนน้ำพริกแกงเมืองเลยนะครับผมอันนี้คือน้ำเมี่ยงนะครับผมมันคือเวลาเปิ้ลนึ่งเมี่ยงที่คนเฒ่าเกี๊ยวน่ะนะครับน้ำมันจะย้อยไปอยู่ตั้งลุ่มหม้อนึ่งนะครับแล้วเปิ้ลก็จะไปเคี่ยวมันก็จะสีประมาณนี้สีมันก็บ่ค่อยงามเท่าใดนะครับแต่มันก็บลามตัวนะครับ <laughs> มันต้องเอามันแยกกินกันมันถึงจะลามนะสูน่านะครับเขาก็จะเนี่ยเหมือนน้ำพริกแกงเมืองเลยครับหอมขาวพริกนะครับผมตามไปเรื่อยๆเลยนะครับให้มันเรียกใส่หอมแดงใส่กะปินะครับผมตามอยู่ก็มันจะเรียกจบนะครับแล้วเหลียนะครับน้ำพริกน้ำเมี่ยงง่ายครับปัดทะง่ายขนาดละ <laughs> ผมถามอุ้ยว่ามันมีที่แตกอะอุ้ยบอกมีเตี้ยอีบะ <laughs> เพื่อให้มันเข้ากับเมนูโบราณนะครับผมผมก็อย่าใจหม้อขางเก่านั้นนะสูเนอร์นะครับเอาพริกลงไปพาดนะครับพาดให้มันหอมนะครับซ้ำตีก็ใส่แคบหมูนะครับแต่ผมจะใส่หมูซับนะครับผมมักกินนะสูเนอร์นะครับแล้วเราก็จะคั่วไปเรื่อยๆมันต้องให้หมูสุกตั้งแต่เตือนนะครับแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปใส่นักไปเลยก็ได้นะครับน้ำนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะใส่ข้าวคั่วนะครับผมเนาะเติมน้ำแหมหน่อยนะครับมันน้อยลำไปนะครับผมเนาะเวลาถ้าเราใส่ข้าวคั่วเนี่ยมันจะใกล้นะครับผมเนาะถ้าน้ำมันเริ่มเดือดเราก็จะใส่น้ำเมี่ยงที่เราถอกไว้ในแกนะครับแตวแตวแตวลงไปเลยห้ามใส่นักเด็ดขาดนะครับผมห้ามใส่นักเด็ดขาดนะใส่นักไปจะขมนะครับผมใส่น้อยเดียวเปาะนะครับผมเนอะเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะรอมันเดือดแถมสักบึดสักเมื่อเอาข้าวคั่วลงไปผัดนะครับผมเนาะ กวนไปกวนมากวนไปกวนมานะครับตอนนี้มันก็จะแหลวแฟะแหลวแฟนอีกก่อนนะครับเนอะเอาก้นปากนะครับถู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 เนี่ยนะครับเนอะคือข้าวคั่วมันแตกนะครับผมเนาะเสร็จปุ๊บมันก็จะจับตัวกันไปก้อนอย่างอี้เลยนะครับผมเติมน้ำปลาแหนหน่อยนะครับมันต้องปรุงอย่างสักอย่างนะครับมีแค่น้ำปลานะนะอุ้ยบอกว่าใส่แค่น้ำปลาก็ลามละอีบะนะครับเนาะแล้วเราก็จะอุ้ยขิงนะครับผมแล้วก็จะคายลงไปนะครับผมเนาะแค่นี้ก็แล้วแล้วนะครับผมน้ำเมี่ยงของเรานะครับผมเนาะเคียมขนาดนะครับผมจะบอกว่าไปซื้อที่ไหนได้นะครับผมเนาะถ้าใครอยู่สันปะตองนะครับไปเสาะซื้อที่กาดเจ้าได้นะครับมีร้านขายท่านอยู่นะครับหรือว่าใครอยู่ในเวียงเจียงใหม่นะสูเนอร์ไปซื้อกาดเกาลำไยนะครับเนี่ยกาดอันกาดดวงที่เพิ่งขายดอกขนาดเตียวเข้าไปร้านไหนขายเมี่ยงก็ไปถามซื้อจันทันนะมันตึงมีนะครับบอกว่าซื้อน้ำเมี่ยงหน่อยนะครับเนอร์มันก็จะกินกู้กับหอมขาวเจียวนะครับแล้วก็จะเป็นหอมแดงเจียวเนาะหอมแดงนี่เจียวนะครับผมก้อยๆเจียวแล้วก็เจียวตอนเซตเนี่ยมาต้องให้มันแดงล้ำเหลือนะครับประมาณนี้กับปอนะครับเดี๋ยวเขาออกมาไว้ข้างนอกมันจะซุกแหมนะครับเนอะโอเคนะครับตอนนี้หอมเจียวเขาก็แล้วละเขาก็จะมาตักน้ำเมี่ยงของเรานะครับมาใส่ใบตูนอันสวยงามเหมือนเดิมนะครับผมเนาะเนี่ยที่เปิ้ลแปลงขายเปิ้ลบ่ใส่จิ้นนักนะครับเดี๋ยวเปิ้ลตื่นเขาแปลงโคเดลใส่ไปเลยนะครับจิ้นเอยไอ้หยังเอยน้ำมักไอ้หยังก็ใส่อันนั้นนะสุเนาะ <laughs> ไอ้ค่ะน้องมักกระดูกได้ก็ค่ะจะเนี่ยน้ำเมี่ยงใส่กระดูกก็เรื่องของสูมันถึงเนี่ยได้นะถ้าสูกินได้นะครับเนาะเขาก็จะโรยขิงนะครับผมแล้วก็จะมีนี่เลยนะครับหอมขาวเจียวหอมแดงเจียว on top ด้วย coriander นะครับผมแล้วก็กินกู้กับแคบหมูนะครับผม มาถึงเวลาสมควรนะครับ แคบหมูกุ้ย everybody ยอกนะครับปาตะยังคือนะครับเนาะเมนูนี้มันถึงโบราณปอๆกระหลามบอลเลยนะสุนานะครับผมเนาะใครบ่ฮู้จักก็พ่อเหียนะครับ หรือว่าใครฮู้จักก็แสดงว่าสู่เท่าละเนอะ <laughs>